สวัสดีเจ้าหมีครับหมีอ้วนนอนสบายเลย หมีอ้วนกินข้าวเยอะ สวัสดีครับเพื่อนๆพักเที่ยงวันนี้มาเล่นกับเจ้าหมีครับ <laughs> เจ้าหมีจะได้เดินเล่นตอนเย็นๆนู่นแหละครับเพื่อนๆเที่ยงๆเดินเล่น ตอนนี้พักก่อน นะพี่ที่ทำงานแกค้างไว้ ดูนางอ้วนมากเลยหมี หมี หมีอ้วน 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 หมีอ้วนนอนสบายเลยครับอากาศดี อากาศเย็นเจ้าหมีนอนสบายเลย หมีอ้วน หมีอ้วนนี่ตัวมันใหญ่มาก ใหญ่มากครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆใน YouTube นะครับที่ชอบหมาชอบแมวที่ผมลงไปนะครับ ผมจะถ่ายคลิป <laughs> คลิปอะไรก็ผมถ่ายได้ผมก็ลงครับผมไม่มีจุดหมายครับ ผมก็หัดทำไปเรื่อยๆหรอกครับเพื่อนๆอย่าว่ากันนะครับ คลิปอะไรที่ผมพอลงได้ผมก็ลงนะครับ เจ้าหมีอ้วน นางนอนสบายเลย ตัวนางใหญ่มาก กินนอนกินนอนเจ้าหมี ประมาณ50 กิโลมั้งถึงแล้วมั้ง ใหญ่มาก เพราะตัวใหญ่มาก ตั้งแต่ตอน มันโดนรถชนมันตัวมันเล็กๆพอพี่แกเอาไป รักษาตัวมันเลยอ้วนมากินนอนกินนอนอย่างเดียว ตัวมันเลยใหญ่มาก นอนทั้งวันเนาะไม่ได้เดินไปไหน เดินตอนเย็น ตอนเย็นประมาณ5 โมงกว่าพี่แกเลิกงานแกจะเอามันไปวิ่ง ออกข้างนอกไปเล่น หมีอ้วน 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 เออ ไม่ตื่นเลย เพื่อนๆรู้จักพันธุ์อะไรไหมครับเนี่ยมันเป็นพันธุ์อะไรแต่ว่ามันเป็นหมาจร ลายมันสวยดีนะ หมีอ้วน หมีอ้วน ขอบคุณเพื่อนๆที่ชอบหมาชอบแมวนะครับ คนที่รักสัตว์ก็มี เดี๋ยว วันศุกร์วันเสาร์เราไปถ่ายอยู่ทุ่งนาให้ดูครับ หมาจรจัดที่เขาไปเลี้ยงอยู่ทุ่งนา ผมไปถ่ายให้ดูผมว่างๆก่อน ตอนนี้ติดงานเยอะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ มีอ้วน นอนสบายเลยตื่น มีอ้วน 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 ดูหน้าเอาตื่นละตื่นละดูหน้า ดูว่าเพื่อนๆหน้า สวยมากนี่ มีอ้วนลงกล้องหน่อยนะ ดูกล้องหน่อยมีอ้วน ดูกล้องหน่อย ลุกเร็ว เอาลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้ว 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 มีอ้วน <laughs> มีอ้วน นอนอีกแล้วนอนอีกแล้วยืดขายืดขา ยืดหัวไปแล้ว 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 <laughs> บ๊ายบายแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนไปทำงานต่อก่อนครับพักเที่ยง ทำงานกินข้าวก่อน นี่ครับน้ำจะมีอ้วนอยู่นี่